สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะรวมถึง เอฟ ซี ของน้องไรอันกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ น้องไรอันมีงานที่ชลบุรีนะคะสองงานซ้อนเลยนะคะ งานแรกนะคะเราไปพบกับน้องกันได้ที่งาน Meet and Eat นะคะ พัทยาค่ะ ช่วงเวลา หกโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่งเลยละค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะเราไปต่อกันเลยค่ะ เราไปต่อกันที่อำเภอพนัสนิคม เป็นงานบุญกลางบ้าน และงานเผยแผ่เครื่องจักสานพนัสนิคมนะคะ ไปต่อกันยาวๆเลยค่ะ งานบุญกลางบ้านนี้นะคะ เราน้องจะมาในช่วงเวลา ในช่วงเวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มค่ะ หรือ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะจะอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะคะ สวนสาธารณะเทศบาลพนัสนิคมค่ะ เราไปส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆเลยนะคะ ชาวชลบุรีค่ะ น้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ไปให้กำลังใจน้องได้เลยค่ะ ใกล้เคียงจุดไหนก็ไปจุดนั้นก็ได้นะคะค่ะ และงานเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะคะที่โคราช ภาพความประทับใจและปลื้มใจกับน้องด้วยเลยนะคะ เอฟ ซี ยังล้นหลามเหมือนเดิมค่ะ น้องได้สร้างความสนุกความตื่นเต้นนะคะ รวมถึงความประทับใจของแม่ๆนะคะ ที่มอบให้กับน้องค่ะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ชาวโคราชนะคะ บอกได้เลยว่าโคราชไม่แผ่วจริงๆค่ะ และวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ